ถ้าพี่เดาะตะกร้อได้ 1,500 ครั้ง ผมจะเลิกดูดบุหรี่ตลอดชีวิต จัดไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 30 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 40 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 50 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 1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 00 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 30 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 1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 00 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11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  สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 300 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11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  สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 400 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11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  สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 600 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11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  สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 700 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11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  สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 800 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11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  สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 900 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 30 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 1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 0 11 สอ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 1,000 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 30 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 40 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 50 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 60 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 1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 00 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 30 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 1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 0 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 200 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 30 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 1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 0 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 300 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก 20 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 30 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แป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 ด เก้า 400 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 30 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 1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 0 11 สอง สาม สี่ ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า 1,500 โอเค ก็ขอให้น้องเลิกบุหรี่ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ